ดีค่ะทุกคนเดี๋ยววันนี้นะคะอกจะไปไปขุดหัวไปขุดหัวไปขุดมันฝรั่งค่ะอันนี้แม่ก็มารับแล้วนะคะเดี๋ยวเราไปกันเลยค่ะนะคะีค่ะแม่ก็มาจอดรอเรา

小ぶりだね、やけにああこっちじゃ小ぶりこれ小ぶりパワーちっちゃいパワーレックレク <laughs> こ猫こ เดี๋ยวจะพาเพือนเพื่อนนะคะไปดูสวนผักนะคะว่าตอนนี้คุณพ่อปลูกผักอะไรบ้างที่เห็นตอนนี้ก็จะมีแครอทนะคะคาบุกละลำปลีแล้วก็บรอกโคลี่ค่ะ พ่อก็ชี้ให้ดูนะคะว่าตอนนี้บรอกโคลีนะคะออกดอกแล้วค่ะส่วนอันนี้ก็จะเป็นซาโตอิโมะนะคะไม่รู้จะเรียกมันว่าอะไรเข้าใจว่ามันเป็นเขือกชนิดหนึ่งแตงกวามีมะเขือนะคะพี่โยไม่กินเลยนะคะมะเขือ แล้วก็อันนี้เป็นถั่วลิสงค่ะนี่แล้วก็สองต้นสามต้นอัปจิตชัดเดี๋ยวม่ได้จ่บดต่อ <laughs> ยุบเตอรใบเล็กนะคะแต่พ่อบอกว่าโอเค ดไ okay? ้อันนี้ผักบุ้งพ่อบอกว่ามันโอเคนั่นก็เริไม่มใหญ่ขึ้นมาแล้วแตังไม่ใหญ่เท่าที่かยากใหねやっぱりผักบุ้งใช้เวลานานขนาดนี้เลยอะ ูว่าแบบสองสามอาทิตย์มันจะโตประเร็นเนี้ยคิดว่าทดตัวอเนาะอันนี้แข็งแรงสุดเลยอะ่ะอย่าไม่หมดเก็บได้ตอนปลายปี ออนนี้ก็กลับมาถึงบ้านแล้วนะคะแล้วเราก็จะไปเอาหัวมันนะคะลงจากรถแล้วเอาไปผึ่งไว้ที่ห้องข้างหลังบ้านค่ะ การผึ่งมันฝรั่งนะคะจะผึ่งในที่ร่มไม่ให้โดนแดดโดยตรงเพราะหากโดนแดดแล้วนะคะตัวมันจะเปลี่ยนเป็นสีเขียวค่ะซึ่งอันนี้จะมีพิษอ่อนๆนะคะเช่นอาจจะทําให้ท้องเสียไม่ควรนํามาบระทานขัรนตอของการขุดมันแล้วก็ตากมันเรียบร้อยแล้วนะคะนี่ไปแล้วค่ะบ๊ายบายขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่ติดตามมาจนจบคลิปนะคะ ฝากกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งติดตามเป็นกําลังใจให้อกด้วยค่ะ